แค่โก๋ลี RR มายืนอยู่ตรงเนี้ยคนก็ล้อมวงแล้วอ่ะล้อมวงล้อมทืบอ่ะ
เอาเลยรออะไรอะอะไรไม่ได้พูดเลย
ขึ้นปุ๊บมีเวลา15วันใส่พัง
กูไม่ได้พูดเลยเลยนะ
อ้าวโหแล้วบอกของเต็มตู้เล่นยังไงก็ไม่หมด
ไม่มาเดินเล่นเฉยๆบอลมีอะไรหรือเปล่า
ไม่นึกว่ามาขึ้นแก๊งถ้ามาขึ้นแก๊งก็น่าจะใต้ตีนเนี่ยมันเฮดอ่ะอย่าขึ้นเลย
โอ้สู้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันเฮดอ่ะ
เขาให้เท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่ครับ
เขาให้มา100,000ลุงสายฟ้าจะยอมไหมล่ะอีก50,000
โอ้โห ไอ้ฟ้าเป็นพี่เกทับไปนะ
คุณพี่สายฟ้าสุดหล่อจะเก
พี่พีเคถ้าเป็นสายฟ้าที่ผมรู้จักนะพี่ต้องแบบว่าถ้าผมลงแสนสายฟ้าลง150,000
โอ้ยได้
รวมกัน2รอบเป็นไง เป็นไง
พี่
100,000นะ
เกทับไหมคะแพ้นะแพ้ลุงนะ
ไม่พี่ยอมไพ่พี่ไม่ดีน้องพี่หมอบอยู่แล้ว
สายฟ้าเขาเติมกาชาแลกเป็นล้านใช่ปะ
เออจริงรออะไรเติมแล้วเอาไงนะพี่พีเคเติมแล้วไปร้านขายรหัสแล้วก็รวยแล้วนั่นน่ะอุ้ย
พูดไปเรื่อยพี่พูดไปเรื่อย
แหมไม่แต่ต้มตุ๋นชื่อหนูดีมากเลยนะจริงๆ
ทำไมคะ
ชื่อเหมาะกับหนูมากเลยอะ จริงๆนะ
วันนี้ตุ๋นมีค่าเทอมแล้ว
โอ้โหรู้นะสุดแล้วไม่รู้ใครผมไม่รู้เลยใครไม่รู้คนดู
ตุ๋นวันนี้นี่พี่สองคนให้ค่าเทอมตุ๋นมาด้วย
แล้วสรุปพี่ชื่ออะไรเนี่ยจำชื่อพี่ได้ไหมพี่ให้เงินไปเนี่ย
พี่โก
โอเคโอเคโอเคถือว่าจำได้อยู่งั้น
เหมือนอายุ15เลยค่ะโล
นี่ไง ต้มตุ๋นหลานรักลุงโฉ
ผมให้เพิ่มนะ
หนึ่ง
เด็กชมอย่างนี้
จริง
เพราะส่วนใหญ่เด็กไม่โกหก
หมดแล้วฟ้าหมดแล้วฟ้า
ยืมลุงฟ้าบ้านลุงฟ้ารวย
ฟ้าพี่ยืมสัก50,000ฟ้าเอาให้น้องเขาหน่อยได้ไหมงั้นอ่ะ
ได้ครับได้
แต่คืนเมื่อไหร่ไม่รู้นะพี่ฝากก่อนนะฟ้างั้น
ได้ครับพี่ชาย
อ่ะเป็นไงล่ะฮะ เออ
ว้าว หล่อหล่อหล่อรวยรวยสาวติดตึมตึมนะ
ไม่ครับสุดหล่อ
มีโจนกับนาคอสเท่าไหร่แล้วพี่
โจนกับนาคอส
ไป รถยุงหายไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะเขาขายไปเลยอ่ะ
มีใครมีรถไปส่ง
ไอ้ฟ้าทำอะไรต่อน้อง
ไม่ทำอะไรพี่เพิ่งเล่น airdrop เสร็จเนี่ย
ช่วยดิ
รถยุงไปแล้วอ่ะ
เล่นแลกอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็มาคืนมั้ง
รวยแล้วน้องเล่นรวยแล้วแลกอ่ะ
รวยอะไรพี่โอ้โหผมไม่ได้เอินเลยพี่เอ้ย เล่นเสียตังค์อย่างเดียวเลย
เล่นระบูทอย่างเดียวเลยว่างั้น
รออะไรพี่ยัดอย่างเดียว
โหดนะตัวก็เทพจัดเลยอย่างนั้น
ไม่โหด
แหมเอาอีกแล้วถ้าพูดอย่างนี้รู้เลยนะโหดนะตัวโหดนะ
ก็พอได้ อันนี้มันเติมใหม่ผมเพิ่งเล่นเดือนกว่าเอง
พร้อมชนอยู่แล้วดิ
แลนเบิร์ดใหม่
พร้อมชนอยู่แล้วดิชนได้ทุกคนอยู่แล้วดิ
ก็ชนได้หมด
ไอ้ฟ้า
ครับพี่
ตอนนี้ใครโหดๆบ้างอะน้องตอนเนี้ย
โอ้ยลุงสายฟ้าโหดสุดแล้วค่ะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะไปทางไหนก็คือลุงสายฟ้ามีแต่คนหลีกทาง
หรือว่าโกจะกลับมาทำซีซั่น2เหรอ
คืออะไรครับพี่พีเค
โกจะกลับมาทำซีซั่น2
ซีซั่นแรกผมทำอะไรไว้เหรอพี่
ซีซั่นแรกยังไม่เห็นไอ้นี่เลยอะเขากระทะด
โอ้ยข่าวพระดำอะไรพี่
ดู
ตองคิงเขาเมื่อวานผมไปเจอตองคิงมา <laughs> เมื่อวานอ่ะ <laughs> ตองคิงลีกอุ่นหรือเปล่าฟ้าพี่ถามหน่อย
ลีกอูดพี่อยู่ลีกเดียวผมเลยพี่ตองคิงอ่ะ
ไอ้โก
นี่ไง
ว่าไงพี่บอส
รถกลับมา
กูไปโรงพยาบาลหมอมองกูโบจัดบอก bandage หมด
อ๋อ
เขาดูมึงแต่งตัวดิ
บอกไม่มีขายให้หมด
แต่งเหมือนพวกแบบเอาจริงพี่บอสอย่าหาว่าพูดเลยนะแต่งเหมือนพวกกุ้ยอะพี่พูดจริงนะ
เออจริงนะทองที่ใส่แม่งก็ทองปลอมไม่ใช่
เออเฮียแต่งทองปลอมจัดเลยพี่บอสจริงนะ
ใครมันจะไปเฟี้ยวเท่าฟ้าแล้วใส่สูทผูกไทยอ่ะน้องเอ้ยพี่มีตังค์แค่นี้น้องเอ้ย
พี่เห็นดาวบนหลาบนบ่าผมไหม
ไหนวะ
เห็นดาวไหม
เห็นตะลังแคน้อง
เห็นดาวไหม
เห็นเออดาวคืออะไรอ่ะดาวคืออะไรหรอดาวคืออะไรหรอฟ้า
มันต้องเล่นหลายๆ story ครับพี่มันถึงจะได้ครับพี่ดาวอะ
แล้วดาวมากดาวมากสุดกี่ดาวหรอ
ำ5 ดาว5 ดาว
ใช่มันสุด5ดาวพี่มันสุด5ดาว
แล้วมีแก๊งไหนมี5ดาวหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีครับ สูงสุด3ดาวครับพี่
3ดาวแก๊งไหนอะน้อง
หลายแก๊ง
ฮัลโหล SMD 3ดาวปะ
3 ดาว3 ดาว
โอ้ยฮิโรชิมีดาวเดียวโคตรโคตรกากเลย
เล่นน้อยเล่นน้อย
โทษฟ้าโทษฟ้า
อ๋อไม่คือพวกผมไม่ค่อยได้เล่นไงพี่โก story อ่ะ
story หนึ่งเสียของเยอะไหมฟ้า story หนึ่ง
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะไม่เยอะก็เซ็ตเต็มตัวคนละเซตอ่ะถ้าเล่นแค่5-6 fight อ่ะมันพอดีอ่ะพี่
โอเค
ของมันไม่ได้แพงด้วย
แล้วห้าดาวนี่มันคุณสมบัติหมายถึงว่า คือมันต้องเล่นชนะบ่อยๆหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่จำเป็นพี่แค่เล่น story อย่างเดียว
อ๋อแค่เล่นบ่อยแพ้ก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
แพ้ก็ได้ครับใช่โอ้พี่ผมกลับมา patch นี้กันผมแบบมึนตึ๊บเลยพี่
ทำไม
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ที่นู่นกันผมเล่นแบบไม่มีปืนไงแล้วมาที่นี่แม่งกลับมาเล่นแบบมีปืนแล้วเคลียร์คนอีกอะไรอีก patch นี้แบบแม่งโหดกันทุกแก๊งอะแทบทุกแก๊งเลย
มันเป็น fight ตรงแหละเฉียวฟ้าถูกปะล่ะ
ใช่ผมอยากเล่น patch อุ้มเนี่ยอยากเล่นแบบเอาศพขึ้นรถได้อะไรได้ปัก EMP
จะกระซิบทำไมเนี่ย
เออพี่ก็ไม่ได้เล่น fight ตรงนะพี่เล่นที่เลิฟมันก็เป็นอุ้มไหม
เป็นอุ้ม
ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
แต่เอาผมมาเล่น fight ตรงมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วเนี่ยพี่ตั้งแต่สตาร์โลเพอะ
จะโดน
จนไปเซิร์ฟผมจะมาที่นี่
เอาก็น้ำมึงก็คล่องเลยเด็กงั้นอ่ะ
มันไม่คล่องหรอกพี่เพราะว่ามันเปลี่ยนถ่ายคนเยอะไง พอไปก็อย่างที่ผมบอกพี่อะว่าที่นู่นผมก็กระจายกันทำแก๊งถูกปะล่ะอันนี้มันกลับมารวมกันมันก็เล่นไม่เข้าขาที่อะไรกันเลย
แล้ว25คนที่แข่งไหม
โกโกโกชุบลูกน้องมึงเนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหมพี่
อืมใช่ใครอ่ะ
ถ้าตอนนี้
ไอ้เค้กเหรอ
ตอนนี้ก็พอแข่งอยู่
อุ้ยเอาไปดีเล่นไหมฟ้างั้นอ่ะ
พี่อยากเล่นเหรอ
พี่มีคนเดียวเนี่ย
พี่โรชิวะ
โอ้ เอางี้เนี่ยผมจะเล่นกับนาคอสเนี่ยพี่เข้าไปช่วยนาคอสไหมล่ะ
ไม่เข้าไม่เอาไม่
โดนด่าฟรีนะไอ้ฟ้ามาด่าพังนะกูบอกก่อนนะ มึงเป็นศัตรูมันด่ามึงงอกหลุดเลยนะไอ้โกกูบอก
ฟ้า
ไม่ด่าผมก็ด่าแค่ใน story
ด่าพังจริง
ฟ้า
ครับพี่ครับพี่
มึงว่าพี่ใส่สีอะไรดี
โอ้ย ระดับไรลักษณ์ สีชมพูดิรออะไร
สีชมพูเขาก็มีเจ้าของสีดำเขาก็มีเจ้าของ
โอ้โห
ทำไงอ่ะงั้นอ่ะ
มาใส่สีเทาผมก็ได้นะพี่
ใส่ได้หรอใส่ได้ไหม
ถ้าไม่รังเกียจกันนะถ้าไม่รังเกียจกัน
ใส่ได้ไหมล่ะงั้นอ่ะ
เป็นเพื่อนกัน
ใส่ได้
เค้กใส่รองเท้าดิแม่งแก่เลย
โรบินมีตังค์ด้วยอ่ะ
มันไม่หายแล้วพี่
สีเทาตอนนี้มีแค่ผมกับคอนอ่ะเพราะว่าก่อนหน้ามันประมาณเกือบ10แก๊งอ่ะคอนเขาไล่ให้หมดแล้ว
ไม่แต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดออกตัวนะฟ้าแต่พูดความจริงนะว่า กูไม่ได้มาเซตเต็มมาเล่นมาแค่มาเล่นเฉย
ๆมาเล่นสนุกเข้าใจอยู่
ใช่ คือคงจะไปตีแบบไม่ไหวหรอกถ้าไปแบบเดินเอาจริงแบบไปเอาสีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่น่าไหว
ไม่ตอนแรกก็มาเล่นๆแหละไม่ได้มาเซตเต็มแต่พอถ้าโดนสะกิดสักพักก็เฮ้ยมาหน่อยดิเพื่อน
บายบาย
มาหน่อยดิเพื่อน
เดี๋ยวแพ้สักลี่สองลี่เดี๋ยวก็เริ่มอยากจะเซตเต็มแล้วแบบผมอะ
มันก็ไม่ขนาดนั้น
อันนี้ผมพูดจริงนะ
คิดไปเองอีกแล้วฟ้า ไม่จริงหรอกพี่พีเคผมพวกผมเป็นอย่างนั้นหรอ
นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละพี่เห็นเป็นอย่างนั้นแหละ
ถือว่ารู้จักกันงั้น เราผ่านมาเรารู้จักกันอย่างนั้น
เอางี้เดี๋ยวผมพาไปหาอเวกไหมสีชมพูอ่ะเผื่อพี่อยากใส่
ไม่เอาอ่ะ
เหมือนลายลักษณ์ซีซั่นหนึ่งไงใส่สีชมพูเสร็จเราค่อยไปสีดำไงพี่ชาย
โอ้ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวมา ไปโรงพยาบาลก่อน
สู้ไม่ไหว
แล้วพี่ใส่สีอะไรพี่ใส่สีอะไร
สู้ไม่ไหวรอใส่สีดำ
สีดำมีใครบ้างวะ
SMD
ใครเป็นแม่สีอะครับพี่พีเค
โกด
อุ้ย เจอหลุยนะ
ถ้าใส่ จะโกนจะมีสอนไอ้เหี้ย
เจอเกนจิ3 ปีนะบอกก่อน
อะไรนะเกนจิอะไรนะ
3 วิ
3 วิคือเหี้ยอะไรวะ
พี่ก็ลองถามคนดูดูเผื่อเขารู้
คืออะไรวะคนดูเกนจิ3 วิ ไอสัตว์พูดแล้วกูอยากรู้เลยคือเหี้ยอะไรมันบอกอย่าเดี๋ยวกูไปเรียกพูดมั่วพูดซั่วโดนส้นตีนอีกเหี้ย
เอ้ยอย่าไปหาพูดนะพี่มันเอาพี่จริงนะผมบอกก่อนนะมันเอาพี่จริงนะ มันเอาพี่จริงนะ
แล้วมึงจะเอามาใส่หัวกูทำเหี้ยเนี่ยควายเหี้ยกูโดนกระทืบมาทำไงเหี้ย <laughs> ไม่ถึง3 วิ
ผมว่าโค้ชไม่ให้หรอกพี่ พี่ก็น่าต้องลั่นกับโค้ชอะ
ใช่เหรอ
แล้วถ้าเขาไม่อนุญาตเราขึ้นเลย
ก็ได้ขึ้นได้
ขึ้นได้ใช่ไหม
เจ๊มันมี protect all ใช่ไหมครับพี่พีเค
30 วัน
เออ protect all 30 วัน ถ้าไม่ไปแหลมหรืออะไรอ่ะ แต่แก๊งพี่ไม่น่าแหลมกันอยู่แล้วมั้งพี่โก
เออไม่น่าแหลมอยู่แล้วไม่
ไม่มันไม่เอาหรอก protect ไก่โกะอะ
เออ
มันอยากใส่ไม่เอาหรอก
อยากใส่
protect อะ
ก็อยากใส่มันก็ต้องมี protect ไงเนี่ย
มันไม่มันอยากโดนกระทืบอะเข้าใจไหมฟ้า
แต่ผมโดนไปแล้วนะพี่โกตอนผมกลับมากันช่วงแรกๆแล้วผมเปรี้ยวอ่ะผมโดนเซล่าไปอ่ะคือไปเจอพวกแบบพวกปืนโกพัดพวกอะไรอย่างเงี้ยคือสู้มันไม่ได้เว้ย
อุ้ยฟ้ารุ่นใหญ่มาฟ้า
เรื่องระยงระยะ
อุ้ย
ใครโฮบเหรอ
ว่าสุดหล่อ
สวัสดีครับพี่ชาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้
ไม่
อเล็กอยู่ปะน้อง
ไอ้ฟ้าบอกลืม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ลืมหมอลืมหมอลืม
ไม่มีลืมครับ ไม่มีลืมครับ
อเล็กอยู่ไหมน้องอเล็กอยู่ไหมอเล็กอยู่ไหม
ไปซ้อมครับพี่ไปซ้อม
อ๋อฮัลโหลพี่จะขอให้พี่ชายพี่ใส่สีส้มด้วยได้ปะลายลักษณ์เนี่ยน้องชาย
ได้ครับพี่ชายได้ครับ
โอ้ไม่ได้หรอก
โอ้โหมีแต่คน
ไม่ได้
แบบ
ไม่ได้หรอก
อยากให้พี่ใส่เว้ย
โอ้ไม่เอาหรอก
หลอกให้ใส่กระทืบทีเดียว
เออหลอกให้ใส่ให้หลอกให้ใส่หลอกให้กูไอ้เหี้ยหลอกกูลงบ่อไอ้เหี้ยมาลากกูไปกินในน้ำไอ้เหี้ยชิวเลยอย่างนั้นอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยไม่เอาหรอก
ไอ้ถ้าสร้างครอบครัวปั๊มเพนได้ไหม
ได้
เฮ้ยเออเรียกครอบครัวไอ้โป๊กี่คนอ่ะครอบครัวกี่คนอ่ะ
14 วัน
10 คนขั้นต่
โอ้ย
14 คืน
ไอ้โปได้อยู่
เฮ้ยผมว่าสีขาวก็เฟี้ยวนะเว้ยพี่โกพี่เคยใส่สีขาวปะลายลักษณ์เคยใส่สีขาวปะ
พี่ไม่เคยใส่สีขาว
ครอบครัวว่าไงน้องเอาเพน
พี่ไม่อยากใส่สีขาวหรอ
อืม
สีขาวก็เท่นะ
มีร้านหนึ่งอ่ะ
ไม่ดังเพราะชมพูแหละคงมีแค่สองสีขี้เกียจทำสีใหม่
โอ้แค่สีพี่มันไม่ได้ยากเลยเว้ย
อุ้ยแต่ถ้ามาตอนนี้ก็ชิงแลนด์พอดีเลยนะ
เออ จะมีชิงแลนด์เนี่ยพี่
ฮะจริงเหรอ
เออ
วันไหนอะ
ใกล้ๆเนี้ย
จริงเหรอพี่พีเค
เร็วๆนี้
ใช่ต้องรีบขึ้นนะ
ใช่เร็วๆนี้
โอ้โห
ไอ้โฮปรวย
ชิงแลนด์ชิงแลนด์เขาไม่ได้ใช้ของแก๊งเล่นนะพี่เขามีของให้เล่นนะ
ชิงแลนด์คือที่ไปนัวกันแบบที่ไปยึดธนาคารอะไร
ที่ไปหยอดอะเหมือนตอนยึดบ้านไอยเหมือนตอนบ้านนะพี่เหมือนตอนบ้านอะ
เอาอีกแล้ว
เหมือนตอนเล่นบ้านเลยพี่เหมือนตอนชิงบ้านเลย
น่าจะนัวน่าดูเลยคอมกูน่าจะระเบิดไอ้ฟ้ามึงยืนไปเท่าไหร่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ผมเหลือ90พี่
เอาอะไรไหมพี่
พี่เหลืออะไร
เกาะมันคราฟยังไงวะพี่มี
119
เกาะเก่าอ่ะ
อุ้ยของพี่ก็ยังเยอะอยู่แต่ผมเปิดแล็กสามจอนะ
ก็ใช่ไงกูไม่เยอะหรอก
พี่กำลังหิวขอข้าวดิ
กูแค่ยืนปกติ
เรียกอะไรพี่
อ๋อเนี่ยมี
แต่หน่วงตรงเนี้ยหน่วงสุดละ
แต่สู้คนอื่นไม่ได้หรอกพี่ได้ข่าวว่าแรงแรงแรงทุกคนตอนนี้ ที่นี่แรง
แรงทุกคน
แรงทุกคนแรงทุกโค้ง
หมายถึงคอมเหรอพี่
อืม
โอ้นึกว่าจะตอบว่า CMD
อะไร CMD
ไอ้ฟ้ายังไม่จบกันเรื่องนั้นเหรอน้อง
เออ
ไม่จบไม่จบ
มันจะไม่จบ
ไม่มีหรอก CMD อ่ะใครคนเล่น
ฟ้ามันคิดไปเองเว้ย
ฮัลโหลพี่โกพูดพี่พูดเหมือนพี่แบบไม่ปวดหัวเนาะแบบ
ไม่มีหรอก CMD
ปวดหัวไหมปวดหัวไหมอ่ะมีปวดหัวบ้างไหมมีปวดหัวบ้างไหม
ไม่มี
มีไหม
CMD
ไม่มีเลย
ไม่มี
อ๋อโอเค
ผู้เล่นคุณภาพ
ไม่มีหรอกเนาะ CMD
ไม่มี
มีแต่ฟัง
CMD
มีแต่ฟังก์ชันใหญ่เลยเนาะแบบตูมเดียวเลยเนาะ
พวกแบบเป้าทาบตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ็มบอท
ไม่มีหรอก
บอกว่าคาราเบลล่า
เออ
โตโฟกัส
พี่ได้อัพคอมป่ะพี่โกตอนนั้น
ไปซ้อม
ไม่ได้อัพเลยไม่ได้อัพเลย
i9เหมือนเดิมเหรอ
ไม่ใช่ X3D
ไม่รู้ไม่รู้
ครับ
คนนี้จะมาเป็นเพื่อนกับตุน
คนไหน
9800แล้วไม่อัพได้ไงพี่ มันก็ล่าสุดไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ล่าสุด 9950 สิ
เป็นเพื่อน
เอ้า
อ๋อเออว่ะ
เอ้ยใครพูดถึง 9950 ที่กูใช้อยู่ปะ
ไม่ได้ไม่รู้
อ้าวเพิ่งจัดมาเหรอ
เออมีใครพูด
อ่ะอัพมาแล้วเหรอทำไมกากเหมือนเดิมเลยงง
เออเห็นโง่จัดเลยเล่นโง่เหมือนเดิมเลย
แล้วแต่ฟ้าถ้ามึงจะขายกูแบบนี้นะ
เห็นลงไฮไลท์อ่ะแบบไปเดินแบบเดินแบบเหมือนไปเดินแบบไปเวียนเทียนอ่ะ ไม่ได้ตีใครเลย
ฟ้าพี่บอล
ปิ๊กจะเอาเงิน
โอเคพี่
มาจากไหนให้ตู่
แอนนาบินแม่
รวยแล้วค่อยมาเป็นเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวพาเที่ยวหน่อยเดี๋ยวมีรถถีบปะ
ผมคบเพื่อนรวยเหรอ
อันนี้พี่จะขึ้นแก๊งวันไหนนะพี่โก
ซูเปอร์เก่าอะ
คิดว่าขึ้นพรุ่งนี้นะ
ไม่มี
เออพี่ว่าจะไปทัวร์ตู้ไฟทัวร์อะไรอยู่อ่ะมันไม่มี
หลายๆกับ
เด็ก
เย็ด
ไปว่าไปเล่น
ไอ้พี่ผมถามหลุยให้ไหมพี่
มันต้องชุดเหมือนกันพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ไปค่าพี่เดี๋ยวพี่ไปคุยเองถ้าจะไปคุยอะมันอยู่หรือเปล่าล่ะ
ไอ้ฟ้ามีบันเด็ดให้พี่มาวะน้อง
ช่วงนี้หลุยมันเป๋ๆนะ
เออมันเป๋จริงนะพี่มันเทรดคนเยอะนะไม่มีว่ะพี่บอส
มันอยู่ไหมหลุยอะอยากรู้มันจะให้ใช้ไหมอยากรู้อะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อเหรอไปเที่ยวเหรอหลุย
หลุยน่าจะไปเที่ยวเออ
ไอ้ฟ้า
อ้าวหลุยไปเที่ยวก็เอาทางกูเลยดิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พี่
เออตอนนี้แหละ
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้ฟ้าหลุยไปเที่ยวก็ทางกูดิอย่างนั้นน่ะ
ก็ขึ้นเลย
มาสไป
เออกลับมาเจอลายลักษณ์สีดำโอ้โหสะดุ้งโหยงดุ้งเหยงหมดอะ
โอ้ไอ้อีกแล้วพูดอย่างนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย MD ก็อยู่กูโดน MD กระทืบอีกไอ้เหี้ย
ไม่โดน SMD เขาไม่ใช่แม่สี
เพราะอะไรนะเพิ่งมาสดจัดเลยเว้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยบอลจะพูดถึงทำเหี้ยอะไรวะ
อะไรโกมันได้ทุกเบอร์เลยเหรอโกเนี่ยคนเขามายืนเต็มเลยโก
เออแค่โกเลีย
ได้ทุกเบอร์เลยเหรอเฮีย
เนี่ยแค่โกเลียอามายืนอยู่ตรงเนี้ยคนก็ล้อมวงแล้วอะล้อมวงล้อมทืบอะ
เอาเลยรออะไรอะ
เฮียเฮียมาถึงเฮียจะ
รอ
เลยเหรอ
เอาง่ายดูง่ายเอาง่ายนะที่ไปยืนหน้ากูก็ถิ่นทั้งนั้นเนี่ยตอนเนี้ยกูบอกให้นะรออะ
คืออะไรอะเขาให้เลือกเหรอเฮียดูเขายืนเรียงหน้ากันเลยเฮียว่า
เอาง่ายๆนะพี่
เอาไหนก่อนอะ
พี่โกจำได้ไหมตอนพี่เป็นลายลักษณ์แล้วพี่ตีกับสายสี่อ่ะ
อืม
ที่พี่กี่คนอ่ะ30คนแล้วเขา40คนอ่ะจำได้ปะ
โอ้ยเรื่องเก่าแล้วน้องนานแล้ว
เนี่ยเอาง่ายๆคือสายสี่เขารอจิ้มพี่เรา
ไอเน็ก ไอเน็ก ไอเน็กมันไม่อะไรหรอกมั้งมันอยู่หรือเปล่าไอเน็กอะ
เน็กบอกเราก็ทืบอยู่
อันนี้เซ็ตแหนม
เฮ้ยตอนนี้มันโหดนะสายสี่มันโหดนะผมบอกให้นะมันโหดจริงนะตอนเนี้ยมันโหดจริงนะ
ก็โหดก็รู้โหดพี่ก็ไม่โหดจะไปสู้อะไรเขาล่ะน้อง
เอาแล้วไหนบอกกลับมาใส่เลยโอ้โห
อะไรไม่ได้พูดเลย
ขึ้นปุ๊บมีเวลา15 วันใส่พัง
กูไม่ได้พูดเลยเลยนะ
อ้าว
คิดไปเองอีกแล้ว
อ้าวโกแล้วบอกของเต็มตู้เล่นยังไงก็ไม่หมดคือ
นะเออสวย
ตรงนี้ที่อันนี้ที่ยืนอยู่รอบๆเนี่ยคือน่าจะเป็นแก๊งหมดนะครับ แต่แค่มายืนหลอกฟังเฉยๆครับว่าจะขึ้นแก๊งวันไหนนะ
ไม่แบบว่าหลอกฟังแบบว่าแต่ก่อนมึงใหญ่มาจากไหนกูไม่รู้ว่าแต่วันเนี้ยมึงไม่อยู่แล้วแล้วมึงกลับมามึงโดนแค่นั้นแหละ
ถูกครับถูก
แล้วฮีโรชิไม่หนึ่งนะหรือเปล่าฟ้า
ไม่ครับไม่ผมอยู่เป็นครับพี่ไม่มีใครอะไรกับพวกผมเลยครับพี่
ไอ้ฟ้าบอกคันเคี้ยวจัดอ่ะ
ไอ้ฟ้าที่อยู่พี่ไหมพี่อยากวอร์มมือหน่อยอ่ะ
โอ้
ถ้าพี่อยากบอกผมก็เล่นได้ครับพี่ชายเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
เดี๋ยวพูดดูดูพูดดูพูดดิดูพูดดิดูพูดดิ ไม่ฟ้าฟังพี่นะพี่อยากเล่นเองก่อนเพราะว่าพี่ไม่กล้าเจอคนอื่นพี่กลัวฟ้าดูหูดับทำไงล่ะถูกไหมล่ะ
ไม่แต่มึงเจอไอ้ฟ้าแล้วมึงดับกว่าแก๊งอื่นอีกจะบอกให้
โอ้โหไม่ด่าพูดไปเรื่อย
ของจริงด้วยไอ้ฟ้า
โอ้ยฟ้ามันพร้อมจัดเลยนะ
เสียงดังแล้วไม่ผมเสียงดังไม่ได้แล้ว
มันเมา
เพราะอะไรเหรอ
จำพี่จำน้องไม่ได้นะกูบอกก่อนนะ
เสียงดังไม่ได้ไม่อะไรเหรอ
เจ็บคอพี่ผมเจ็บคอครับ
ไม่ใช่มีใครมีเคาะประตูไม่มีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มันโดนผมสับสอบตาปิดหน้าติดกระจกไปแล้วพี่
เสียคิม
ไม่กล้าเลยครับผม
ไม่เสียครับ
เล่นไหนอยู่วะผมว่างอยู่อะพาผมเข้าแก๊งอะเดี๋ยว
เข้าแก๊งไหน
ฮัลโหล
ใครเขาจะแลมึงไว้เฮียบอสไปขอ
ฮัลโหลครับอาเขาจะใช้สีขาวด้วยพี่
มึงแบบนี้ใช่ปะ
จริงปะเนี่ยก็ใช้ได้ผมไม่ใช่หัวแก๊ง
ฮัลโหลผมยังจำได้เลยตอนสมัยโอเวอร์ vs ไลลักอะไอ้เหี้ยโคตรมัน
พูดอะไร
บอกเลยนะ
พูดอะไรกัน
อันนี้
แม่งโคตรมันบอกเลยจริงๆ
พูดอะไรอ่ะอันนี้คือจี้ปมนะ
พูดทำไม
จี้ปมก็เด้
อพูดทำไม
แต่เขาก็จะใช้สีขาวพี่เขาจะใช้สีขาวอ่ะ
ใช้ได้ก็ใช้ได้
พี่โกครับ
เฮ้ย
ก็ใช้ได้
สวย
มีคนมาคุยด้วยครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
มากำจัดพวกโนหนึ่งไฟเอ็มมาโนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แถวนี้มี
หัวโอ้ยไอ้กลิ่นปากโคตรคุ้นเลยเหมือนกลิ่นปากคุ้นจังเลย
มึงลาลี่หรือขี้ฮาฟันเนี่ย
ไอ้หัวแดงเหมือนกันทำไมมึงสดจังวะกูถามหน่อยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ผมมาตามหาพวกโนหนึ่งไฟเอ็มไม่จริงอ่ะถ้าอยากลองก็ควักมา
ไม่กูไม่มีเพนมึงมีเพนไหมล่ะ
กูมีให้
ไม่มีปั๊มไม่ปั๊มมันปั๊มไม่ได้
ไอ้โกเล็ก
มันปั๊มไม่ได้แต่วัดได้อะมันปั๊มไม่ได้แต่วัดได้อะมาวะ
ไอ้โกเว้ยสัตว์
ฮัลโหลครับตรงนี้เลยครับ โอ้ย
อะไรอ่ะ
ไปไอ้โกมึงยังเหมือนเดิมเลยไหม
คืออะไรเนี่ยพี่คืออะไรเนี่ย
โอ้ยเป็นไรอะโก
เฮ้ยคืออะไรเนี่ยพี่
จะมาไกลเว้ยบินมาไกลเฮ้ย
โกนายแม่ยังเหมือนเดิมเลยว่ะ
โอ้
ฮัลโหล
ไม่เมื่อกี้กูไม่มีเพนกูไม่มีเพนกูไม่มีเพนมันเล่นไม่ถนัดมันเล่นไม่ถนัด
มาเฟียเจอกันเขาปะมือแค่ครั้งเดียวเว้ยรู้มือแล้วเว้ย
โวยไม่ให้แก้ด้วย
โอ้ยเฮีย
โอ้เสีย
โอ้ยเฮียควย
บินมาไกลด้วยควยซวย
ควยเฮียบินแม่งบินมาล่อกูเลยนี่หว่าเฮียบอลไอ้เฮียควย
ไม่โกดำแรงมาขึ้นแก๊งเหรอ
ไม่มาเดินเล่นเฉยๆบอลมีอะไรหรือเปล่า
ไม่นึกว่ามาขึ้นแก๊งถ้ามาขึ้นแก๊งก็น่าจะใต้ตีนเนี่ยมันเฮดอ่ะอย่าขึ้นเลย
โอ้โห สู้ไม่ได้หรอกไดมอนเฮดอ่ะ
ได้
สู้ไม่ได้หรอก
โนหนึ่งจริงตอนเนี้ย
ถ้าขึ้น
ราชาไฟตรงจัด
ใส่แบบพวกสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเก็บกดอีกหลายเดือนอะ
เอ้ย
โหน่าจะไว้
วันจะพูดอย่างนั้นทำไมสุดท้ายไดมอนเฮดก็ใช้สีขาวนี่ไดมอนเฮดไม่ได้ใช้สีดำนี่
อ้าวเดี๋ยวมันเฮดมันก็อยากใส่สีขาวสีขาวมันดีที่สุดแล้ว
ไม่กูก็ไม่เคยไปยุ่งกับสีขาวนี่กูก็ใส่สีดำอยู่แล้วถ้ากูมา
ใช่เหรอ
แต่ถ้าไม่ใช่สีขาวก็คงไม่มีเรื่องจะอยากใช้สีดำอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหมตั้มน้องชายฮัลโหลครับ
กูก็ถิ่นก็เยอะพี่
ฮัลโหลแต่ซีซั่นที่แล้วดับเบิลเฮดกับไรลักยังไม่ได้ตีเลยพี่
โอ้ยนั่นมันเป็นตองคิงไปแล้วหรือเปล่าไอ้แก๊งนั้นน่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ตั้มก็เอาแต่พวกปีศาจนักรบมามันก็ไม่ไหวกับตั้มหรอกตอนเนี้ย
จริงนะจริงนะมีแต่ปีศาจนะดับเบิลเฮดตอนนี้
แซะหรือเปล่าครับ
ไม่ได้แซะน้องไม่ได้แซะจะมาแซะน้องทำไมล่ะงั้นน่ะ
แต่ถ้าโกจะใส่สีดำโกต้องระวังม้ามืดไฟแดงนะ
มามืดแก๊งไหนหรอ
ไอเดียแก๊งโกดอ่ะโกระวัง
โอ้โหไม่ข่าววงในเขามาว่าเขา
อยู่ในเงามืด
ข่าววงในมาเขาบอกหลุยไม่อยู่ หลุยไม่อยู่นี่ เออก็กลับมาเดี๋ยวค่อยว่ากันกลับมาเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
มันลีกอูดไม่ใช่เหรอพี่
ไม่แต่ว่าบอลอันนี้บอลอยู่แก๊งอะไรหรอบอลไม่ได้เล่นในประเทศกับตั้มหรอเนี่ย
อ๋อไม่ยังวางมือแล้วแขวนนวม
อ๋อวางมือเนาะ
นี่แล้ว
โอ้ขนาดวางมือยังเก่งเหมือนเดิมเลยบอลเรื่องเสี้ยมอ่ะเก่งเหมือนเดิมเลยเรื่องเสี้ยมอ่ะ อ๋อ
แซมบ้าโง่ๆมันอ่ะสเต็ปบราซิลอ่ะ
อ้าว ฟ้าจะพูดฟ้าจะไปพูดอย่างนั้นทำไมแซมบ้ามันก็โหดแซมบ้ามันก็โหดพูดอย่างนั้นทำไม
จริง
เออ แก๊งอะไรนะแซมบ้าใครทำนะมึงทำเหรอบอล
ไอ้ไม่คนในไอ้นี่ทำ
อ๋อไม่ใช่เออกูจำได้มึงทำไดมอนเฮดมามีชื่อเสียงนี่ใช่ไหมเออไม่ใช่
ถ้าทำก็น่าจะ RR ไม่มีที่ยืนนะ
แต่เขารู้ว่าไอ้มึงไดมอนเฮดดูตอนนี้ดูมึงทำมาตั้มทำมาเนี่ย
พวกแข่งพวกอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ผมไม่ค่อยส่งลงนะเพราะถ้าส่งไปเดี๋ยว RR เขาจะมีประวัติไง
เออก็ดีแล้วดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่อยากไปชิงดีชิงเด่นนี้ดีกว่า
ดีแล้วเพื่อน
ของใครอะ
ดีแล้วเพื่อน
ฮัลโหลบอลพูดอะอายไหม
ดีแล้วเพื่อน
อายอะไรเขารู้อยู่
ดีแล้วเพื่อนดีแล้วดีแล้ว
เขารู้อยู่ไม่งั้นซีซั่นที่แล้วเนี่ย
ไม่เอ้ยบอลแป๊บนึงกูมีเรื่องจะถามแซมบ้าไปเล่นเนี่ยที่จริงได้ข่าวไปโดนโฮปด้วยนี่ใช่ไหมโฮปอ่ะ
ตั้มพาไปหาเคลดีดีกว่าตั้มไปเคลดีกว่า
ไอ้บอลเป็นเนี่ยไอ้บอลเป็นไรเนี่ยไอ้บอลเพื่อนเป็นไร
โอ้มันคือดับเบิลเฮดแหละโอ้มันแค่เปลี่ยนชื่อ
ก็ถูกก็รู้ก็สุดท้าย
ลงหรอก
เออมันคือเอาง่ายทำเอาจะตีลูกมันก็ตีไม่ลงหรอกถูกไหมล่ะจริงอ่ะทำมากับมือถูกไหมล่ะเข้าใจกูเข้าใจ
เขาเรียกว่าส่งออกส่งออก
มันอยู่ในสายเลือดไม่ได้นี่ฮิโรชิกลับมามีอะไรบ้างอ่ะถามมึงหน่อย มีอะไรบ้างกูยังเห็นโง่อยู่เลย
ไม่มีเลย
เลย
ไม่มีเลยครับพี่ผม
เผลอๆตอนเนี้ยโดนพวกไอ้สเต็ปโหดพวกแก๊งโค้ดแก๊งอะไรตบหมดแต่กูดูทรงแล้ว
ยังไม่ได้เล่นนะ มันยังเป็นตัวชี้วัดไม่ได้นะ
อ๋อ
มันยังเป็นตัวชี้วัดไม่ได้นะ
ไม่ไหวไม่ไหวยังเป็นตัวชี้วัดไม่ได้แต่ถ้ามึงเล่นมึงโดนอ่ะโดนพวกแก๊งโกดพวกไอ้พวกปัญญาอ่อนสเต็ปโหดพวกอะไรเหี้ยมันเอามึงหมดอ่ะมึงก็เอาอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นมึงพูดเยอะแล้วแก๊งมึงอะกับกูไหม กับกูไหมแก๊งมึงอะ
วันไหนวันไหน
วันไหนก็ได้
วัน
ไหนก็ได้กูวันไหนก็ได้
ตาคอมูเดีย
ได้มาดิมาดิมึงอยากฟังวันไหนมึงนัดมาเลย
กูอยากจะรู้มาบอกแก๊งกว่าแก๊งมึงเองหรือเปล่าครับสายเจ้าของนี่เห็นพี่ต๊อดบอกมีสวิตช์เบสเยอะนี่ใช่ไหม
อืม
เจอพุทธเท่าหน่อยไว้เอาไหม
เออ
ได้ได้เอาได้เดิมพันก็ได้เดิมพันก็ได้เอางี้
ไหมเออ
ไม่เอางี้เดี๋ยวเอาสคริปต์ซัมเมอร์เลยไหมเดี๋ยวพวกไปหา
โอ้โห
มาสิมาสิมา
เอ้ยบอลไอ้
ไปมึงอย่าเมินกูนะกูทักไปมึงอย่าเมินนะ
ไม่ไอบอล
นะ
ไม่ไอบอลฟังกูก่อน แต่ถ้าไปเล่นที่ซัมเมอร์อะสคริปต์มึงอะมึงต้องมีแต้มต่อนะเว้ยของเนี่ยราคาบอลมันยังมีราคาเลยเฮีย
สบายสบายสบายต่อ
ถูกไหมล่ะ
ได้ไม่กลัวหรอก
ไอ้ฟ้า แต่ของนี้
เหมือนมาลงหลุมอ่ะเหมือนมาให้พวกฝังอ่ะเดี๋ยวขุดรอเลยหลุมอ่ะเอาหลุมไหนอ่ะ
โอ้ย ไอ้เฮียแต่กูจำได้ ไอบอลแต่ตอนกูไปเล่นแต่ตอนกูไปเล่นเล่นที่ซัมเมอร์อะไอ้เฮียมันก็ สคริปต์มันก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ
เล่นฮิโรชิจะเล่นไหวหรือเปล่ามันต้องได้ดิมันเก่งไม่ใช่หรอ
คนเก่งอ่ะเขาเก่งทุกสคริปต์คนเก่งเขาเก่งทุกสคริปต์
ทางนั้นอ่ะวันไหนมึงทักมาอย่างนี้ดีกว่าจับ
ได้
โอ้โห
ถ้าเกิดกูชนะกูเอาครึ่งเดียว ถ้ามึงชนะมึงเอาเต็มเลย
โอ้โห
ไม่ได้กูชอบเลยอย่างเงี้ยกูชอบเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห
อย่างเงี้ยชอบเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห
มือตามเดี๋ยวกูรับมีดรอแล้วแค่นั้นแหละเดี๋ยวหาตัวนักกีฬารอเลยพวกโรนัลโดพวก
โห
ไอเนี่ยพวกลามินยามาอ่ะฟอร์มกำลังเด็ดอ่ะเดี๋ยวกูหา
ไม่กลัวอะไรหรอกเห็น กลัวแบบมีประวัติอะดิเห็นเคยเล่นกับแจ็คกี้ใช่ไหมล่ะแล้วแบบบอกจะโกนหัวแล้วก็ไม่โกนอ่ะมัน
เฮ้ยไม่มีวะไม่วางกลางได้ มึงเอาใครวางกลางได้
เอาได้เอาตะวันกลางฝั่งกูนะวางกลางฝั่งกูนะ
อะได้มึงไปหามาคนกลางอะกูบอกคนไว้ใจได้นะ
เอาพี่คิงไหมเอาพี่คิงไหมเอาพี่คิงไหมเอาเยอะหมัดไหม
โล้นอ่ะได้ แต่ไม่เอาคนชื่อมาดีไม่เอาอะไรพวกนั้นนะ เอาคนชื่อคิงก็ได้อยู่ แต่คนชื่อมาลีเดี๋ยวไว้ก่อนเลย เดี๋ยวคนชื่อมาลีเดี๋ยวซวย เดี๋ยวคนชื่อโล้นเลยเดี๋ยวโล้นพร้อมเดี๋ยวบอกนะ
ได้รอเขากลับมาก่อนโอเคไหม
นะเขาไปไหนเขาไปไหนเขาไปไหน